ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมเอาทาราพูดเลย
กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กระดิ่ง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 ตอนนี้เลยนะครับ ทาราไม่พูดเลยอะลูก
ทำไมไม่พูดอ่ะลูก
ยังพูดไม่ได้อะสิ
ว้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับสามสาวนะคะ ชมพู่แม่หนิงแล้วก็แม่ธัญญานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกก่อนว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นดาวค้างฟ้าเลยก็ว่าได้แต่ก่อนจะไปสัมภาษณ์
จริง
วันนี้เราต้องอัปเดตเรื่องราวของ
เอาประเด็นแซบก่อนนะ
เจนนี่
เพราะว่าตะกี้ระหว่างที่เราแต่งหน้ากันอยู่
ค่ะ
อืม
ก็ไล่ดูฟีดกันอยู่เอ๊ะ
เป็นไง
อ่า
ปรากฏล่าสุดน้องเจนนี่เพิ่งโพสต์ไปแมปแมปเมื่อกี้
บ้าง
ใช่ ก่อนเข้ารายการเลย
นี่เอง ก่อนเข้ารายการเราแล้วซึ่งประเด็นของน้องเจนนี่เองเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นประเด็นข่าวดังที่ทุกคนกำลังติดตามอยู่ทั้งในเรื่องของน้องเจนนี่กับน้องก้าวหรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องเจนนี่กับเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหนี้
คุณแม่ที่มีเจ้าหนี้
ใช่คือเจ้า
ค่ะ
นะคะ
หนี้หลายท่านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวน้องเจนนี่เองเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีเจ้าหนี้กี่คน
ค่ะ ใช
แล้วคืนเงินไปครบแล้วหรือเปล่าทุกคนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเจนนี่อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
่ ใช่ค่ะ
น้องเจนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจนนี่ค่ะเมื่อสักครู่เหมือนตัดสินใจโพสต์ข้อความอะไรบางอย่างซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เจนนี่อยู่แบบเขาเรียกว่านิ่งๆโดยที่ไม่โพสต์ไม่อะไรมาพักหนึ่งละเมื่อกี้โพสต์ข้อความเมื่อสักพักไม่เกินสิบนาทีนี้เองโพสต์ข้อความเรื่องอะไรและทำไมคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องของหนี้สินค่ะ คือจริงๆอ่ะที่เรื่องอื่นหนูเงียบอ่ะไม่ใช่ว่าหนูจะไม่แก้ไขนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็แก้ไขแบบไม่ได้ออกสื่อ แต่ว่าเรื่องหนี้สินนะคะ ถ้าไม่ออกสื่ออะหนูก็ไม่มั่นใจว่าต่อไปอ่ะหนูจะจ่ายครบหมดหรือยัง เพราะว่าอย่างที่พี่ๆทราบเลยคือหนูไม่ทราบว่าแม่เป็นหนี้ของใครบ้างอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันคือต้องยอมรับว่ามันเยอะมากๆ แล้วก็เคยหนีกันแบบ <laughs> หนีกันมาตลอดอะค่ะจนมามีชื่อเสียงนี้แหละค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้จ่ายหนี้สิน
ค่ะซึ่งล่าสุดที่น้องเจนนี่โพสต์เนี่ยมีเรื่องของป้ากุ้ง
เออ ค่ะ ค่ะ
นะคะเรื่องราวมันเป็นยังไงคะน้องเจนนี่
ค่ะ ก็อ่าเรื่องของป้ากุ้งอะค่ะ หนูเห็นในเพจเพจหนึ่งที่คนกำลังแชร์อยู่ว่าหนูอ่าคุณแม่เป็นหนี้ของป้าค่ะ หนูก็เลยมีการสอบถามคุณแม่ คุณแม่บอกว่าป้ากุ้งเนี่ยคือเจ้าหนี้เก่าของแม่จริง แต่ว่าเคลียร์กันไปแล้ว ทีนี้พอเคลียร์กันแล้วอ่ะหนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงมีคนมาพูดถึงประเด็นนี้อีก หนูก็เลยอยากติดต่อป้ากุ้งเลยอะค่ะว่าอ่าหนี้สินเท่าไหร่ที่เคลียร์ไปเท่าไหร่แล้วป้าโอเคไหมหรือว่าป้าต้องการอะไรหนูจะได้แบบอืมคือเคลียร์ตรงนี้อะค่ะคือหนูอยากเคลียร์ทุกคน
คือหมายความว่าเจนนี่ตามหาป้ากุ้งมาตลอดใช่ไหมคะ
อ่าไม่ค่ะหนูเพิ่งทราบข่าวป้ากุ้งตอนมีเพจโพสต์นี่แหละค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อะของเรื่องของป้ากุ้งคือคุณแม่เคลียร์ไปแล้วแต่ว่าถ้ามีการที่คนมาพูดถึงอ่ะแสดงว่าหนูว่าก็แสดงว่าเคลียร์แบบไม่ลงตัวแน่ๆหนูก็อยากจะอยากจะคุยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช่อยากเคลียร์ค่ะ
ถ้าตอนนี้ ป้ากุ้งชมอยู่หรือว่าอยากบอกอะไรถึงป้ากุ้งจะบอกอะไรบ้างคะเจนนี่
อ่าส่วนตัวหนูเคยอยู่บ้านใกล้กับป้ากุ้งค่ะก็ยังเคารพป้ากุ้งเหมือนเดิมแต่ว่าเออแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ป้ากุ้งเคยช่วยเหลือแม่เรื่องเรื่องหนี้สินตรงเนี้ยหนูไม่ทราบรายละเอียดเลยอะค่ะถ้าป้ากุ้งดูอยู่ก็คือถ้าคุณแม่ยังเป็นหนี้ป้าอยู่หรือว่าอ่าที่เคลียร์ไปไม่ลงตัวป้าสามารถติดต่อหนูกลับมาได้เลยที่หมู่บ้านเดอะฟิเลโออยู่ใกล้ๆบ้านป้านี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะ
หนูพร้อมจะเคลียร์แล้วก็พร้อมรับผิดชอบค่ะ
เออแล้ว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 ตอนเนี้ยเจนนี่ได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของเจนนี่เองไหมคะว่าในหนี้สินของป้ากุ้งเองเนี่ยที่มีตามข่าวออกมาเนี่ยมันยังมีหลงเหลืออยู่ไหมและหลงเหลืออยู่เท่าไหร่
ก็คือมีค่ะแต่ว่าเราเคลียร์กันไปแล้วแม่บอกว่าแม่เคลียร์กับป้าแล้วแล้วป้าก็โอเคกับยอดเงินที่เราเคลียร์ไปแล้วค่ะพี่
อื
อ๋อ
มแต่ทีนี้พอดีมีอีกเพจหนึ่งที่เขาลง
ก็เลย
ก็เลยกลัวว่ายังมีเงินอะไรที่ค้างที่ป้ากุ้งยังไม่ไม่พอใจอยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ได้เพิ่มอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าปกติหนี้สินของคุณแม่ค่ะท่านถ้าเกิดคนที่หนูจ่ายอ่ะก็จะเคลียร์ผ่านหนูโดยตรงก็จะมีแบบเซ็นเอกสารรับเงินอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแต่ว่าในกรณีของป้ากุ้งคือเขาเป็นเพื่อนกับแม่ด้วยแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนคุยเองแล้วหนูอยากคุยอะค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้
น้องเจนนี่ค่ะกับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะกับเจ้าหนี้ที่ออกมาทีละคนทีละคนน่ะเจนนี่เครียดมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่เครียดแล้วค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่ไม่มีเงินจ่ายเขาอันนั้นเครียดกว่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อยากเคลียร์อยากจ่ายทุกเจ้าเลยค่ะ แล้วก็ต่อต่อให้วันนี้หนูมีทุกอย่างแล้วก็จริงแต่ว่าหนูต้องขอเรียนตรงๆว่าหนูไม่รู้ว่ายังมีอีกไหม เพราะว่ายอมรับเลยค่ะว่ามันเยอะมาก <laughs> มากจริง
อืม
เออ
ๆค่ะ
แล้วแล้วกรณีกรณีป้ากุ้งเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้เองเนี่ยป้ากุ้งเองเนี่ยพยายามติดต่อมาหาทางเจนนี่หรือว่าเจนนี่พยายามติดต่อหาป้าบ้างไหมคะ
หนูไม่เคยติดต่อป้ากุ้งเลยค่ะ แล้วก็ป้ากุ้งก็ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับหนูเลยค่ะ จริงๆบ้านเราอยู่ไม่ไกลกันค่ะพี่ หนู ไม่เคยคุยแล้วก็ที่หนูต้องออกมาโพสต์ตรงเนี้ยคือหนูพอเห็นในเพจอ่ะ หนูก็ส่งคนไปที่บ้านป้ากุ้งแล้วค่ะ เพื่ออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หนูพยายามโทรหาป้ากุ้งเมื่อคืนแบบทั้งคืนคือกลัวว่าเดี๋ยว พอเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวหนูก็เสียอีกอะค่ะพี่หนูก็เลยพยายามติดต่อเพื่อเคลียร์แต่ว่าติดต่อไม่ได้แล้วไปที่บ้านก็เจอแค่ลูกของป้ากุ้งค่ะ
ค่ะ
ไม่เจอป้ากุ้ง
ค่ะ
เออแล้วได้คุยอะไรกับลูกของป้ากุ้งไหมคะหรือว่าหรือว่าไม่ได้คุยอะไร
จ้ะ
อ่าคุยแค่ว่าอยากติดต่อป้ากุ้งค่ะ เพราะว่าหนูไม่ทราบว่าลูกชายป้ากุ้งเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ไหมก็เลยไม่ได้คุยรายละเอียดค่ะ แต่บอกฝากบอกไปว่าแม่เกดกับเจนนี่มาหาอยากคุยด้วย อยากเคลียร์ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องตรงนี้
คือคุณแม่จริงๆเรื่องของการเป็นหนี้สินนะแม่เขาขอโทษหนูมาตั้งแต่หนูยังเด็กๆอะค่ะหนูไม่ได้ติดใจตรงนี้คือหนูบอกแม่แล้วว่าวันนี้เรามีแล้วเราก็พร้อมที่จะเคลียร์ให้กับทุกคนค่ะคืออยากเป็น
อืม
อืม
ไทยแล้วแล้วก็ไม่อยากมีปัญหากับใครอะค่ะพี่
ค่ะ
อืม
เจนนี่จ๋าจากเรื่องราวต่างๆที่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
มานานเหลือเกิน อัปเดตหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ความรู้สึกหรือว่าสภาพจิตใจการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจนนี่
คือยอมรับเลยค่ะว่าอาทิตย์แรกที่เป็นข่าวอะค่ะหนูแบบดาวลงมากร้องไห้หนักมากค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ได้แต่บอกตัวเองว่าถ้าเรา move on เร็วหรือว่าเราฟื้นเร็วอะเราก็จะแก้ไขได้เร็วอะค่ะพี่ถ้าหนูมัวแต่ร้องไห้หนูก็จะไม่ทำให้อะไรดีขึ้นหนูก็เลยตัดสินใจทำผลงานต่อสู้ต่อแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างที่เคยผิดพลาดเช่นเรื่องของการเซ็นสัญญาเด็กเรื่องของการคุยของเรื่องผลประโยชน์รายละเอียดต่างๆก็จะมีเอกสารแล้วก็ศิลปินที่อยู่ก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
แสดงว่าถ้า
แล้วก็ตอนค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือเรื่องที่ไม่สบายใจตอนนี้ก็มีแค่เรื่องหนี้สินค่ะเพราะว่าพยายามที่จะคุยกับแม่ว่ายังมีอีกไหมเหมือนบางเจ้าหนูไม่รู้จริงๆเพราะตอนนั้นหนูก็ยังเด็กอะค่ะพี่แต่อยากจ่ายทุกคนนะคะคือพูดตลอดว่าอยากจ่ายทุกคนเลย
แล้วน้องเจนนี่ค่ะกับปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาแบบนี้พี่ถามจริงน้องเจนนี่เคยถึงขั้นคิดสั้นไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ดีมาก
หนูว่า
เข้มแข็งมาก
อย่างที่ ใช่ค่ะถ้าสมมติ
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นหนี้แล้วเราอยากฆ่าตัวตายเราปล่อยให้เจ้าหนี้มาฆ่าดีกว่าค่ะ
นะคะอืม
แล้วส่วนเรื่องสัญญาล่ะคะหลายๆคนยังยังเพราะว่ากระแสข่าวช่วงหลังมันออกมาเหมือนเด็กในค่ายออกไปแต่เจนนี่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรอะนะคะเลยอยากจะถามว่าอย่างเรื่องการเซ็นสัญญากับเด็กในค่ายตอนนี้เนี่ยลงตัวทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ก็วันที่หนูเป็นข่าวอะค่ะแน่นอนว่าผู้ปกครองของเด็กๆแล้วก็ตัวเด็กๆเองอะก็จะมีทั้งคนที่ไม่สบายใจแล้วก็คนที่พร้อมจะอยู่หนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูเพิ่งเซ็นสัญญาเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาแล้วบอกว่าถ้าใครไม่สะดวกเซ็นก็คือไม่ต้องเซ็นได้เลยหนูไม่ว่าหนูไม่โกรธใครเพราะว่าหนูเข้าใจเหตุผลคนเสพข่าวหลายๆคนก็คิดไม่เหมือนกันนะคะก็เลยเอาแค่คนที่พร้อมจะอยู่ทีนี้สรุปพอถึงวันเซ็นเนี่ยก็นัดผู้ปกครองของทุกท่านเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยอายุยังไม่เกินยี่สิบอะค่ะต้องมีการยินยอมจากผู้ปกครองสรุปก็มาเซ็นทั้งหมดสิบคนค่ะยี่สิบกว่าคน
ค่ะ ตอนนี้ก็สบายใจแล้วอืม
แล้วก็ใช่ ออกไปหกคนค่ะ
ค่ะ เจนนี่คะก่อนหน้านี้เจนนี่ได้ไปออกรายการรายการหนึ่งมาที่มีการถอดหน้ากาก
ค่ะ
ซึ่งพอถอดหน้ากากออกมาเป็นเจนนี่เนี่ยในรายการเจนนี่ร้องไห้
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจที่ที่ขอโทษในรายการไป
ค่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่คะเจนนี่คะ
เป็นรายการแรกที่เป็นรายการสดและเป็นรายการที่หลังเป็นข่าวเป็นรายการแรกเลยค่ะ
ค่ะ
คืนคืนนั้นก่อนแข่งขันทั้งคืนหนูเครียดมาก เพราะว่าหนูกลัวกดดันตัวเองจนเกินไปอะค่ะ หนูกลัวว่าเดี๋ยวคนจะมองว่าเราทำไมยังออกทีวีได้นู่นนี่นั่น คือหนูคิดมากเกินไปอะค่ะ จนวันที่หนูประกวดแล้วพอหนูถอดหน้ากากออกมาหนูแค่รู้สึกว่าหนูดีใจที่หนูทำมันสำเร็จแล้ว คือหนูข้ามผ่านความกลัวเมื่อคืนมาได้แล้ว แล้วบวกกับหนูอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ติดตาม แล้วก็ความรู้สึกที่มันเหนื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำตาไหลออกมา คือจริงๆไม่อยากร้องไห้เลยค่ะ เพราะอยากเข้มแข็งให้มากขึ้น แต่ว่ามันอดไม่ได้จริงๆค่ะ
โอเค
อืมอ่ะสรุปสุดท้ายตรงนี้เจนนี่จ๋าอยากจะบอกอะไรทิ้งท้ายกับคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าติดตามเราอยู่บ้างคะเจนนี่
หนูขอโทษสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นทุกๆอย่างเลยนะคะ หนูยืนยันตรงนี้เลยว่าหนูจะแก้ไขแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ แล้วก็หนูขอขอบคุณพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่าน ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังยืนข้างกัน ยังให้กำลังใจกัน มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องสู้ต่อเพื่อทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอ่อถ้าพร้อมเมื่อไหร่ขออนุญาตเชิญมาออกรายการเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเจนนี่ค่ะ
ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอให้น้องผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างไปได้ เราเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคนเราไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด
อืม
แต่เมื่อเราทำผิดแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะแก้ไขมันก็อยากที่จะให้สังคมเอ่ยหรือคนรอบ ๆ ข้างเอ่ยเนี่ยเปิดโอกาสให้เขา
ค่ะ
ได้กลับมามีที่ยืนอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ พวกพี่ๆ แล้วก็รายการขอเป็นกำลังใจกับเจนนี่
นะคะเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ครอบครัวนะคะ สู้ๆ นะลูก
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจนนี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยร้อนจริงๆ
อ่ะ
โพสต์ไม่เกิน สิบ นาทีเราคว้าตัวมาคุยกันเลยเคลียร์ตรงนี้นะคะ เจ้าหนี้ทั้งหลายฟังเจนนี่แล้วก็
อืม
ค่ะ
สรุปเคลียร์นะจ๊ะ
นะ แล้วแล้วก็รอให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสกับน้องเขานิดนึง เพราะว่าบางทีการแก้ไขอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
ค่ะ
พวกเราก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้
อืม
นะคะ
ค่ะ
นะคะอ่ะ
คุยแซ่บโชว์นะคะ โปรดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งให้มีด้วยนะคะ หลังจบรายการนี้แล้วค่ะ